ใหม่นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Anime Saga นะครับ หรือว่า Anime Set Anime Saga แหละเพราะว่ามัน A เนาะโอเคผมน่าจะเรียกถูกแล้วมั้งนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับ ทุกคนเห็นในตัวนี้วะคือผมมีตัวที่ติดกับเขาแล้วนะครับ นั่นก็คือ Doma นั่นเองนะครับ คือตอนแรกว่าจะสุ่ม เอาไอ้นี่นะ แต่ว่าผมเอา Doma ก่อนละกัน เห็นเขาว่ามันเป็นตัวเบต้านะครับ แล้วก็มาเพื่อก่อนที่เราไปเล่นนะครับ ผมจะไปทำการสุ่ม reroll ก่อนนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้อะไรไหมนะครับ ซึ่งของในเกมนี้นะครับ1 reroll สามารถกดได้3ครั้งนะครับผมก่อนที่มันจะหายไปนะครับ คือมันจะใช้ได้3ครั้งนะโอเคครับไปครับ รอบแรกปั๊บ ปั๊บ หรือมันสุ่มวะ ไม่น่าจะใช่3ครั้งแล้วแหละน่าจะสุ่มนะครับ อย่างเค็มอ่ะ เฮ้ย อ่ะ ผมได้ไอ้นี่มานะมันคืออะไรอ่ะ นับ 8% 8% นะบวก damage 12 เลือด 12โอ้โอเค ได้อยู่นะครับ ผมเอาอันนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีน้อยนะทุกคน เอา buff ม่วงเนี่ยไปดีกว่านะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมเอาไป combo ด้วยนั่นก็คือตัวของเนซึเกะเนอพูดถูกป่ะเนี่ย <laughs> เนซึเกะน่าจะถูกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมเลเวลมา 15 นะครับทำการปลดล็อกด่านของตัวนี้นะครับ Red Knight นะครับ อันนี้ลงพื้นไปหน่อยนะ มันก็เลยขึ้นเป็น 2/5 นะครับทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมจะมาเล่น 1 กับท่านผู้ชมเองนะครับ เพิ่งโหมดที่ผมจะเล่นคือ normal นะครับ let's go baby เอาละครับก็มากันอยู่กันด่านที่ 1 นะครับ let's start นะ โอเค ตอนนี้ก็มีซอมบี้วิ่งเข้ามาหาผมนะครับ ซึ่งตัวของ Doma นะครับ เป็นตัวเห็นเขาว่าเป็นตัว meta นะค่อนข้างที่จะเก่งเลยตัวที่ครบเครื่องนะครับ โดย skill X นะครับ ก็คือ skill ที่ 2 สามารถเสกตัวภูตน้ำแข็งออกมานะ เป็นดอกไม้เห็นปะมันจะช่วยเราในการยิงตัวละครนะครับ แล้วก็มี passive ทำให้ติดสถานะแช่แข็งนะครับ หรือว่าทำให้เดินช้าลงนะครับ แต่มันไม่ได้ล็อกขนาดนั้นนะครับทุกคน ส่วน skill Z นะครับ หรือว่า skill ที่ 1 ก็จะเป็นการปาน้ำแข็งออกไป แล้วก็ติดน้ำแข็งอย่างนี้นะครับทุกคน บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีนะ ครบเครื่องจัดๆนะครับ ตัวนี้ผมก็เล่นมาประมาณเลเวล 24 แล้วนะครับผม เดี๋ยวไป ปึ๊บ ปะโป๊ะนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นอะไรที่ฟาร์มยากมากนะครับ แล้วก็ผ่านด่านยากนิดหน่อยนะครับสำหรับ Nightmare Nightmare นี่คือ Nightmare จริงๆนะ มันไม่ได้ง่ายขนาดเหมือนเกมอื่นๆนะครับผม เป็นเกมที่ท้าทายดีนะครับ การนั้นนี่คือตัวนี้คือผมสุ่มได้ buff ลุเอ้ยไม่ใช่ buff ลุงดิ buff สีทองนะครับที่เป็นตัวมือนะครับ ซึ่งเวลาตีแล้วมันเหมือนจะเพิ่ม HP ไปด้วยนะ คือเป็นอะไรที่เอาไว้เคลียร์ด่านโคตรดีนะ คือผมอยากได้อีกรอบหนึ่งคือผมไม่น่ามือผีไปสุ่มอีกรอบเลยนะครับ มันทำให้ผมแบบ เอ้าชิบหายอะไรเงี้ยนะครับแบบ เราได้ buff ดีอยู่แล้วอะนะครับ เวลาเราผ่านด่านเราไม่ต้องไปเก็บเวล เอ้ย ไม่ต้องไปเก็บเลือดตลอดนะครับ ทำให้แบบเวลาเราตีอย่างเงี้ย ตีฆ่าศัตรูได้เลือดก็เพิ่ม เลือดก็เพิ่มอะไรเงี้ย โอ้โห แบบโคตรดีนะครับผม โอเค ปุ๊บ ปั๊บ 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 อ่ะ โอเคครับ เคลียร์ห้องเสร็จแล้วเราไปทางนี้นะ ไปกันต่อ ไปกันต่อครับหนุ่มอัพอัพ คือโจมตีปกติเราตี143นะครับแต่ว่า skill มันไม่ค่อยถึงอ่ะเนี่ย136นะครับเฮ้ย ก็ไม่ได้เยอะกว่าการโจมตีปกติเท่าไหร่นะการโจมตีปกติตีรัวกว่าเนี่ยสุดยอดโอเคครับมาครับบอสเป็น2พี่น้องนะทุกคน เป็น2พี่น้องนะมี2ตัวนะปั๊บ ผมว่าผมเน้นตีตัวบอสตรงกลางเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันคนละไอ้นี่กันโอเคมาเดี๋ยวผมจะ ผมเสกพูดออกมานะคุณ ผมก็ใช้ skill E ไปด้วยนะผมเปลี่ยนเป็น โมโนสุเกะ ปั๊บ ปั๊บผมเน้นใช้ skill แล้วสาด skill สาด skill ไปเลย ในสาด skill โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงลูกตาใส่ผมนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคครับเดี๋ยวเราจะลอง ทำการ เอ้ยเปลี่ยนตัว นะครับมันต้องใช้ skill ล้วนๆนึง โอเคมาผมเสกพูดออกมาครับ เสกพูด โอเคครับเดี๋ยวเราจะใช้ ulti ให้ดูนะครับซึ่ง ulti ตัวนี้นะครับต้องกดค้างเหมือนโนสุเกะเลยนะทุกคนนี่มันจะสร้างแบบ การเป็นตีฟูแบบขึ้นเป็นพายุน้ำคงน้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ปัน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 ตายแล้วนะครับโอ้ย นี่โอเคพี่ชายตายน้องสาวก็ตายด้วยนะแต่ต้องใช้เวลานิดหน่อย โอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปด่านที่2กันดีกว่า โอเคนะครับตอนนี้ก็คือมาอยู่ในบอสด่านที่2นะทุกคนเป็นตัวของ ตัว spider นี่เป็น ลูกขมุนนะครับทุกคนตัวนี้คือน่าจะเป็น ตัวของซุยลุยนะครับ มาอยู่ในบอสด่านที่2นะทุกคน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมคิดว่าบอส ของ story นี้น่าจะแบบมีลูกน้องแบบมาเป็น อุ้ยทำอะไรอ่ะเมื่อกี้กรงเล็บนะครับ ปั๊บปั๊บซุยเหรอ อุ้ย โอ้ my god หลบไม่ได้นะทุกคนมันวงไกลมากนะครับไม่เป็นไรผมยืนสู้ตรงนี้แหละนะครับยืนสแปมตัวละครไปเลยนะครับแล้วผมสับเป็นโมโนสุเกะมาด้วย ไอ้มันตีฟูเราก็ตีฟูเหมือนกันแต่วงเราเล็กกว่านะครับนี่ปั๊บปั๊บคือเราหนีไม่ได้นะหนีโคตรยากนะทุกคนเมื่อกี้ skill อะนะครับปึ๊บ เสกพูดออกมาช่วยตี ปั๊บปั๊บคือไอ้ลูกกระจอกคือเราไม่ต้องสนใจมันเลยนะลูกกระจอกนะ โอเค อ๋อไม่โดนนะทุกคน มันกงแบบกงไม่โดนนะสำหรับโหมด normal มันแบบ อัส ตายซะ ซุย ลุยไม่รู้มันชื่ออะไรสับเรียบร้อยครับต้องไปเลยนะครับเข้ามาอยู่ในด่านบอสที่2ที่3นะครับผมอันนี้คือตัวอะไรไม่รู้นะตัวที่มันใช้ลูกตานะครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ยอุ้ยมันกลายเป็นตัวหนอนอะไรไม่รู้นะครับทางขึ้น มาปึ๊บปั๊บมันเป็นข้างขึ้นข้างแรมข้างอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ skill โอ้ย คืออะไรคืออะไรคืออะไร คืออะไรคืออะไร หลบนะครับ ต้องหลบนะเมื่อกี้ โอ้โห งงเลยอ่ะ แต่ว่าตัวเราเป็นข้างเสาข้างใจข้างใครไม่รู้นะครับ แต่เด็กข้างไข่แน่นอนตอนนี้ โอ้โหระเบิด skill เว้ยผมชอบแอนิเมชันแบบบอสนะ มันเขาใส่ใจดีนะ แบบว่าคือมันมีหลาย skill อะไรเงี้ยนะครับ โอเค ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 โอเคครับ เดี๋ยวเราตี full ตี full ไม่ได้นะ damage ไม่มี oh my god ถ้าแบบนี้เราตีใคร แบบนี้เราตี โอ้โห แบบนี้เราตีใคร แบบนี้เราต้องหลบนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียเลือดฟรี oh my god ด่านที่3เอามา โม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 อ่ะเดี๋ยวผมโดน โมโนสเกะมา สับนะครับ สับ300ปั๊บ จิ้ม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 เอา โอ้ยโอ้ย โดน ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บกลับล่างครับ โอเค ผมหาตัวจริงหาตัวจริง ตัวจริงอยู่ไหนไม่รู้นะครับ ผมตาย โอ้โหมันเพิ่งเกิดมา เดี๋ยวผมสับไปก่อนครับสับ300เลือดคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหหลบไงโอ้โหโอ้โหระยะโคตรไกล โอ้โหระเบิดพลังใส่กูอีกอ้าวฮึบอ่ะมาจิ้ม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 ครับมาทีนี้ เราเกิดแล้วนะมาผมเสกพูดออกมานะครับโอ้ย มันใช่ที่ปะเนี่ย เฮ้ยมันใช่ที่ปะเนี่ยฮะไม่ใช้ skill ครับใช้ skill สวน สับสับสับปั๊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 บโอเค โอ้โอ้โหตีไม่ได้มันตีไม่ได้มันตีไม่ได้ตีได้แล้วเนี่ย มันยังไงขอจิ้มหน่อยโอ้โหเลือดนิดเดียวโอเคสวยสวย สวยสวยเอ้ยตายไปดิหัวในด่านบอสที่4นะทุกคน มันกลายร่างเป็นตัวสาวแล้วทุกคนจากที่ มันเป็นร่าง2อ่ะเป็นเฟส2ครับดากินะครับผมปึ๊บโอเคมา โอเคมา skill มันลอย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 ตีไม่ได้อย่างนี้เราโดนตีฟรีเราโดนตีฟรีโอ้โหโอ้โหหลบยังไงก่อนไอ้เอ๊บเอ๊บเอ๊บมาผมเปลี่ยน โอ้โหแม่งกดผมกด E ซ้ำเยอะไป โอเค โมโมโนะ โมโมโนะสเกะปั๊บสับ300ปั๊บ แทงรัวแทง รัวแทงเลือดไหลเป็นน้ำมันกลางอาณาเขตกลางอาณาเขตแต่ไม่โดน เดี๋ยวผมสับมาโมโมโนสเกะปั๊บโอ้โหแม่ง บินอีกแล้วบินอีกแล้ว เอ้ย เอ้ย เกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่ามา อ้าวมานาไม่มีเอายืนนิ่งอีกเอาใจเย็นๆหนุ่ม รับตีฟู พายุ พายุลมหมุนลมบ้าหมูมาแล้วหมูมาแล้วหมูมาแล้วหมูหมูหมูสับหมูสับและพัดเข้าไปพัดเข้าไปจากนั้นผมตาย รับโมโนสุเกะมาอ้าวตายคู่ไอเวนเอ้ยที่บอสที่5แล้วนะด่านที่5แล้วนะครับอันนี้เป็นตัวพี่มันนะโอ้โหโอ้ my god damage โคตรแรงทุกคน โอ้ my โอ้โหข้างขึ้นลำดับที่6นะครับอันนี้ โอ้โหแม่งสมชื่อจัดสมชื่อเป็นข้างขึ้นมาก นะผมเอานักล่าปีศาจมานักล่าอสูร นักล่าอสูรไม่มีมานาตอนนี้ โอ้ my god ปึ๊บโอ้โหแม่ง เดี๋ยวนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่ง ยังไงดีแม่งโคตรโหดเลยทุกคนโหดโอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้โหผมโดนมันติโอ้โหโอ้โหแม่งสับโอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย เฮ้ยโอ้โหเกินไปน้อง พี่หลบยังไงโอ้โหเกินไปน้องน้องพี่หลบยังไงน้องน้องพี่หลบยังไง พี่หลบยังไงโอ้โหมันโอ้โหมันใส่ไม่หยุดไม่ยั้งโอ้โหหลบไม่ได้เลย แม่งมีแอนิเมชันด้วยนะผมบอกเลยเกมนี้โอ้โหแม่งมันดูดิมัน กวนตีนวะเนี่ยโอ้โหกวนตีนวะเนี่ยโอ้โหตายเลยอ่ะ ผมตายประมาณ2รอบเลยแล้วเนี่ยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมาหมูสับ หมูสับหมูสับหมูสับมา สับมารัวๆจิ้มดิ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 จูจูจู ปึ๊บออกระยะโอ้โหนี่ขนาดออกระยะระยะมันเนี่ย ปุ๊บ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 แม่งระยะมันไกล ระยะมันไกลระยะเกินไปเปล่า ขออนุญาตตีฟูโอ้โหโดนโอ้โห โหพี่ใจเย็นนะโอ้โห แม่งเอ้ย นี่กูก็ข้างขึ้นเหมือนกันนะเว้ยมึงข้างขึ้นระดับที่6นะเว้ยเอ้ยเอ้ยได้โอ้โหยังโดนอีกสภาพเอาเออเออว่ะโดนก็โดนโดนก็โดนโดนก็โดนมานักล่าปีศาจสับ300ไปดิโดนกระหน่ำแทงอ่ะแค่นั้นแหละ กลัวอะไรอ่ะกลัวที่ไหนอ่ะทุกคนเอ้ย เอาล่ะนะครับทุกคนก็หลังจากที่เราได้ทำการ <laughs> เล่นโหมด normal ไปนะโคตรมันเลยนะทุกคนคือ skill มันจัดนะโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าเราอัพตัวนี้นะครับว่าของเนี่ยเราอัพได้ขึ้นเวลไหนขึ้นได้38นะโอเค จาก25ไป38ก็โอเคอยู่นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราลอง ไปนี่ดีไปนี่ด้วยกันนะครับไปตรงของ restat นะครับ restat หน่อยโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาลง restat อ๋อรีไม่มัน restat ไม่ได้นะทุกคนคือเราไม่มีของ restat <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวนี่นะครับคือวิธีการฟาร์มของฟาร์มเพชรอะไรเงี้ยนะครับแนะนำให้มาทำพวกเลเวลนะมันจะได้ของเยอะมากนะผม ก็พวก daily นี้พยายามเคลียร์ให้หมดเร็วๆเนาะ เอาละก็ตอนนี้ผมเลเวล 18 นะครับ ก็ก่อนหน้านี้คือก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับ มันก็ปลดล็อกด่านของตัวของอะไรวะ Infinite แล้วนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยมาลงกันดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวนานเหลือเกินกับการต่อสู้กับบอสนะครับ ทั้ง 5 ตัวนะ คือเป็นอะไรที่โคตรยากเลยนะสำหรับเกมนี้ท้าทายกันดีนะสำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนลิงก์เกมโพสต์ใหม่อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน ไปแล้วครับ see you.